วันนี้อาจารย์ทําบุญทั้งหมดเงินวันนี้ที่ขายของอาจารย์ก็เอามาทําบุญนี่แหละเพราะว่าตอนแรกอาจารย์ตั้งใจว่าจะถวายดยีจะเอาของมาขายดีไหมไม่ขายดีไหมเราก็เลยนึกขึ้นว่าเออให้ทุกคนมีส่วนร่วมดีกว่าเพราะว่าวันนี้อาจารย์ถวายเฉพาะซองเนี่ยตรงเนี้ก็น่าจะประมาณแปดหมื่นแปดหมื่นแล้วก็ค่าเครื่องบินอีกสามหมื่นกว่าบาทแล้วก็ค่าส่วนแสงธรรมค่ายืมของมาอีกหมื่นหนึ่ง ค่าเช่าที่อีกหมื่นหนึง่งเช่าที่จอดรถอีกหมื่นหนึง่งนี่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยแสนสามลวแล้วก็มีอีกหลายอย่างมากที่อาจารย์จ่ายในวันนี้ก็จะเป็นเงินจากการขายของนี่แหละกําไรกําไรที่ได้มาอาจารย์ก็จะามาทําตรงเนี้ยที่มาดูแหลจริงๆหลายคนอาจจะรู้อยู่แลแต่คนอาจจะไม่รู้ว่าเงินจํานวนเนี้ยอาจารย์ทามาเป็นแบบเนี้ยทุกเดือนทางค่าโรงแรมค่าข้า,ขาวแล้วเงินจํานวนนี้มาจากไหนก็ขายของนี่แหละแต่จะไม่เคยเอามาขายที่นี่เลย บางครั้งก็มีคนช่วยบางครั้งก็ไม่ได้มีคนช่วยเพราะเราจะไปรบกวนทุกครั้งไม่ได้บางครั้งก็มีเนี่ยคุณแก้วคุณเล็ก,กอะไรเนี่ยพวกเนี่ยเนี่ยพวกเราแอดมินอะไรเงี้ยพวกเนี่ยแล้วก็ทีมงานแอดมินทุกคนอาจารย์ขอบคุณทุกคนเลยที่อย่างแอดมินอย่างเงี้ยที่มาช่วยมันรีทิ นี่อการขัดมาทํางานคืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกเศร้าใจแต่จะรู้สึกยินดีที่ครั้งหนึ่งกลุ่มเราเนี่ยมันจัดกันได้มากขนาดนี้ซึ่งตั้งแต่อาจารย์เห็นมาจะก็ไม่เคยเห็นคาราวาที่ไหนจัดคนได้เยอะขนาดนี้มันเยอะคืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกยินดีว่ามันต้องเยอะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนทำประโยชน์ให้กับประศาสนาแม้ในหลายครั้งเราทำมาแล้วมันมีเหตุปัจจัยดรามา่าอะไรเยอะมากไปหมดแต่เราก็ผ่านมาันมาได้ทุกครั้งซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การอ่ำลาข่าอาจารย์จัดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอ่ำลากันในครั้งนี้ แต่ที่อาจารย์รู้สึกขอบคุณก็คือขอบคุณพวกเราแอดมินที่ช่วยเหลืออาจารย์มาตลอดขอบคุณจากใจจริงๆอนุโมทนาทุกคน,คาานเพราะว่าถ้าไม่มีแอดมิน แล้วก็ทีมงานแล้วก็อาสาสมัครทุกคนที่ร่วมกันโอ้โหงานใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีทางแล้วอาจารย์เนี่ยจะด่าแอดมินกับอาสาเนี่ยบ่อยมากในกลุ่มเวลาอาจารย์ประชุมเนี่ยอาจาย์จะด่าพวกมันแรงมากหลายครั้งเพราะว่ากิเลสมันแน่นทะเลาะกันเบียดเบียนกันใส่ร้ายป้ายสีกัน มันมีเหตุพวกเนี้ยในกลุ่มพวกเราตลอดเวลาแต่พวกเราหลายคนในที่นี้อาจจะไม่เคยรู้แต่ในกลุ่มในกลุ่มเวลาประชุมเนี่ยเราประชุมกันเนี่ยมันมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาหาอาจารย์เนี่ยบอยทุกครั้งทุกครั้งเป็นประจำแล้วจกกะก็จะกระแทกพวกเนี้ยแรงมากหลายคนทนได้ก็อยู่หลายคนทนไม่ได้ก็หลุดออกไปค่อยๆล่วงไปทีละคนทีละคงแล้วอาจารย์ก็รู้สึกสลดสังเวชไม่ได้เสียใจแต่เสียดาย เสียดายที่หลายคนเนี่ยอยู่ใกล้อาจารย์มากทําประโยชน์กับอาจารย์มาเยอะแต่วันหนึ่งมันก็โดนกระทอะออกไปเพียงเรื่องนิดเดียวที่อาจารย์ไม่ให้ความสนใจแค่นั้นเลยแล้วมันก็หลุดออกไปเฉยๆแค่นั้นแล้วก็กลับมาทําร้ายกันแล้วก็อาจารย์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลืออย่างแอดมินอย่างเงี้ยทำงานมันทําการหัวชนฝาเลยนะ ทำงานเช้าจรดข้ามอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาจัดงานกันเนี่ยตั้งแต่เช้าสิบโมงอะ่ะแล้วก็จนถึงลากกันไปจงถึงสามทุ่มได้ไหมสองทุ่มสามทุ่มบางคนก็กินข้าวบางคนก็ไม่ได้กินข้าวดูแลพวกเราทุกคนให้จัดงานใหญ่อาจารย์จะพูดเสมอว่าที่พวกเราทํางานเราทําเพื่อใครเราทําเพื่อพระพุทธเจ้าพวกเรามีความศรัทธานในพระพุทธเจ้ากันทุกคน อาจารย์ก็ศรัทธางานพระศาสนามันเป็นงานใหญ่เวลาเราทำเนี่ยมันต้องแลกกับหลายอย่างมากแลกกับคนดา่าคนว่าโอ้โหมันแบบมันหนอกลวงสดแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้แล้วก็พวกเราก็ดูแลกันมาอย่างดีตลอดเก็บใครล่วงก็ล่วงไป ที่พวกเราอยู่กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เก็บกันมาได้ในปัจจุบันที่ยังอยู่กันในปัจจุบันขนาดนี้ได้ก็อนุโมทนาหลายคนทํางานหนักหลายคนทํางานเยอะหลายคนสละตัวเองเยอะอาจารย์พูดเสมอว่าเราทํางานเราช่วยอาจารย์เราทะเลาะกันสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคืออาจารย์หลายครั้งเนี่ยเราทะเลาะกันอะไรกันก็ไม่รู้แต่คนที่เสียประโยชน์กลับเป็นอาจารย์ คำว่าทะเลาะกันแล้วเสียประโยชน์มันคำว่าอะไรทะเลาะกันเองแล้วก็เดินออกไปเป็นแอดมินนะทะเลาะกันสุดท้ายมันเดินออกไปคนที่เสียประโยชน์คืออาจารย์เพราะอาจารย์ต้องใช้มันทํางานสุดท้ายมันเดินออกไปเฉยๆอย่างเงี้ยทิ้งงานไปบ้างอะไรไปบ้างแล้วสุดท้ายแล้วปัญหามันก็เกิดแต่มันก็มีคนอื่นมาทดแทนเราก็ไม่เคยล้มก็ลุกขึ้นมาได้ตลอดแล้วก็ทํางานมาได้ตลอดแล้วทําไมอาจารย์ถึงพูดกับแอดมินเสมอว่า หรือคนทางานให้อาจารย์เนี่ยว่าเวลาทํางานเราทํางานให้ผู้เจ้าผ่านอาจารย์ถ้าอาจารย์ล้มคนหนึ่งทุกคนมันจะล้มหมดคําถามคือถ้าไม่มีอาจารย์งานนี้จัดได้ไหมไม่มีทางได้นั่นหมายความว่าที่พวกเราช่วยอาจารย์นั่นหมายความว่าเราช่วยทุกคนถ้าอาจารย์อยู่ทุกคนจะมาร่วมฟังธรรมได้ยังมีอาจารย์ยังมีคนสอนธรรมทุกคนจะยังมาสนทนาธรรมกันในที่นี้ได้ ดังนั้นจะึงบอกว่าการทําประโยชน์ที่เราเห็นว่าเราทําประโยชน์เพื่ออาจารย์แต่อาจารย์ทําประโยชน์เพื่อคนส่วนรวมดังนั้นการที่เราอุปถากอุปถัมภ์อาจารย์หรือช่วยเหลืออาจารย์ในทุกๆเรื่องก็แสดงว่าเราช่วยเหลือคนส่วนรวมทั้งหมดในที่นี้ด้วยคนทั้งประเทศคนทั้งหอประชุมเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนฟังธรรมกับอาจารย์มันไม่ใช่หลักแสนนะมันหลักล้านคนที่ฟังอยู่ที่ผ่านมาตลอดนั่นหมายความว่าเราสละตัวเอง เพื่อพระศาสนาผ่านทางอาจารย์ที่อาจารย์สามารถทําประโยชน์ในปัจจุบันได้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ร่วมกันร่วมแรงร,ร่วมใจกันอนุโมทนาขอบคุณทุกคนก็ยังดีที่เราพยายามเราต้องพยายามแก้ไขสันดานตัวเองทุกวันธรรมะนี้อาจารย์สอนไว้หมดแล้วที่เหลือเราต้องนำไปปฏิบัติด้วยตัวเราเอง ฝึกฝนอบรมแก้ไขพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตลอดเวลาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเรายังเจอกันได้แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอกันรวมกันใหญ่ขนาดนี้อีกหน่อยก็จะปะปลายเจอกันเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราจะรวมกันแบบนี้มาไม่ง่ายครั้งต่อไปก็ไปเจอกันตามเหตุตามปัจจัยเวลามีอะไรประกาศก็ตามกันไปติดกันไปวันนี้ก่อนใจที่เราจะลากันตรงนี้ อาจารย์อยากให้พวกเราขอขมาซึ่งกันและกันให้พวกเรา,อาขอขมาไอ้บทเมื่อกี้เนี่ยบทเมื่อกี้นี้บทแรกอะให้เราใช้คำว่าอาจารย์เยในฐานะของอาจารย์เพราะเถเลเราใช้กับพระ อาจาริเยปะปมาเทนะทวารัตเยนะกะตังสับพังอปลาทางคมะจุโดพันเตอาจาริเยนะอาจาริเยใครจะเป็นต้นเสียงไหมให้อาจะเป็นเองง <laughs> <laughs> ั้นเราร่วมขมากรรมซึ่งกันละกันอาตั้งใจเพราะเราพนมมือข่้นทุกคน เนาะเราตั้งนโมสามจบพร้อมกันเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนาทวารตะเยนกตังสาพังอปาราทังกามทุโนพันเตอาจาริเยปรมาเทนาทวารตะเยนกตังสาพังอปาราทังกามทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนาทวารตะเยนกตังสาพังอปราทางกามทุโนพันเตสาธุก็มีอะไรที่เราล่วงเกินประมาทพาพังต่ออาจารย์ใครต้องขอขมาใครวะเนี่ยคงงงหมดแล้วก็ค่ะถ้าอาจารย์มีประมาทพังล่วงเกิน อาจจะเป็นตัวแทนพวกเราด้วยถ้ามีอะไรที่พวกเราล่วงเกินประมาทพลาดพังต่ออาจารย์น้อมใจเอาเองนะใครล่วงเกินประมาทพลาดพังต่ออาจารย์ไม่ว่าจะกายวาจาใจก็ตามไม่ว่าจะทําในอดีตที่ผ่านมาในปัจจุบันก็ตามทั้งเจตนาที่ทําและไม่เจตนาแต่โดยล่วงละเมิดต่อการที่เราขาดเขาเบาปัญญาไม่มีความรู้โทษล่วงเกินเหล่านั้นก็ขอให้เราสํารวมระวังอย่าก,กลับไปทําอีกเพื่อที่จะให้ไม่มีโทษไม่มีภัยกับตัวของพวกเราเองทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ในสถานที่นี้และอยู่ในสถานที่อื่นถ้าได้ยินได้ฟังข้อความเหล่านี้ก็ให้แต่ละคนสำรวมระวังแก่ตนเองอย่าถือโทษกดเคืองให้มีความอาฆาตพยาบาทมากไร้สิ่งใดแล้วก็ขอให้วางราคาโทระโมหะเหล่านั้นต่อตัวผู้เป็นอาจารย์แม้จะไม่ได้นับถืออาจารย์ในฐานะอาจารย์แต่เคยประมา,าทพลาดพังล่วงเกินต่ออาจารย์ด้วยการจับจ้วงล่วงเกินได้วาจาด้วยกายด้วยใจก็ขอให้ความประมา,าทพลาดพังเหล่านั้นจะยุติลงไปนับแต่บัตรนี้เป็นต้นไป ส่วนตัวอาจารย์เองที่มีความประมาทพลาดพังล่วงเกินต่อพวกเราไม่ว่าจะทางกายทางใจาทางวาจาหรือจะสิ่งใดก็ตามหากมีความประมาทผิดพลาดพลาดพังไปแล้วจะในอดีตก็ตามหรือจะในปัจจุบันขณะก็ตาม,ตามสิ่งที่อาจารย์ทําไปแล้วนั้นทางมีเจตนาพลาดพังล่วงเกินไปบ้างในแต่สิ่งใดก็ขอให้พวกเราทั้งหลายจงอภัยให้กับอาจารย์นับแต่บัดนี้เบื้องหน้าสื่อไปทั้งในสถานที่นี้และในสถานที่อื่นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเหตุปัจจัยใดจะกระทบกระทั่งกันด้วยสิ่งใดก็ตามสิ่งที่อาจารย์ล่วงละเมิดทําเกินทําผิดทพาพลาดทําประมาทพลาดพาัพ้งล่วงเกินขออาภัยกันมาในโอกาสนี้อาจารย์ก็ทําคืนสํารวมระวังทําคืนต่อทมจะสํารวมระวังไม่กลับไปทําในสิ่งนั้นโดยอาศัยเจตนาที่มีเจตนาประทุษร้ายต่อใครถ้าหากมีเจตนาเพียงแม้เล็กน้อยมีแพงมีเพียงแม้ส่วนเศษเสี้ยวเดียวในสิ่งเหล่านั้นก็ขอละงดเว้นซึ่งโทษล่วงเกิน โทษล่วงเกินเหล่านั้นก็ขอให้เราทั้งหลายจงงดซึ่งโทษล่วงเกินเหล่านั้นต่ออาจารย์และโทษเรื่องโกนทั้งหลายที่พวกเรามีต่ออาจารย์อาจารย์ก็ของดซึ่งโทษล่วงเกินเหล่านั้นต่อพวกเราทุกคนด้วยไม่มีการถือโทษกดเครื่องซึ่งกันและกันนับแต่บัดนี้สืบไปเบื่อหน้าโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ